สวัสดีครับแฟนเพจสกลนครทันข่าว มื้อนี้เฮามาที่บ้านโนนเรือ ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เฮาพบกับน้องกุ้ง หรือชื่อจริงคือ
นรินทร์ทิพย์ ชัยตมาศ
นรินทร์ทิพย์ ชัยตมาศ อยู่บ้านเลขที่
258
258 นะครับ หมู่ที่เท่าไหร่ฮะ
หมู่ 13 เออ โน่น
เอา โอเค ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ เรามาอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยง
ตั๊กแตนปาตังก้าโมจีนไข่
เอาว่าไม่รู้ชื่อหยังเกาะ ตั๊กแตนปาตังก้าหยังเกาะ
โมจีนไข่ค่ะ
มูจีนไข่
ค่ะ
คือเอิ้นว่ามูจีนไข่ ความหมาย
มันเป็นสายพันธุ์โมนะคะนี่นะ
อ๋อ บ่แม่นสายพันธุ์จากประเทศไทยบ่
บ่ค่ะ ของประเทศไทยเฮากับโมคือกัน แต่คนละสีคนละอย่างนะคะแต่การเจริญเติบโตมันก็แตก
นี่ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวเท่าสิเขา
เอาตอนนี้ เดี๋ยวจะค่อยเข้าครับ บัดนี้น้องกุ้งครับ
ค่ะ
ตรงนี้นี่ อันนี้เลี้ยงมาจักมื้อจักเว็นแล้วนี่ ตัวนี้เฉพาะในเรือนนี่เนาะ
ตัวนี้หาก็ได้ 10 กว่ามื้อค่ะ ยังบ่ฮอด 2 อาทิตย์เต็ม
นี่คือตัวขนาดนี้บ่
ค่ะ
นี่ครับ มีประมาณจักตัวในโรงเรือนนี่
นับจำนวนบ่ได้ค่ะ
บับคร่าวๆได้บ่
บ่ได้คือกันค่ะ
ครับ บ่ได้ พอรู้ว่ามีแหล่งใกล้เคียงที่เลี้ยงคือจังหวัดอุดร
ค่ะ
แล้วไปดู
ค่ะ
ไปศึกษา
แม่นค่ะ
แต่เพิ่นก็บ่หวงความรู้
ค่ะ บ่หวงค่ะ
เช่นเดียวกับท่านผู้ชมที่อยากจะเลี้ยงก็สามารถที่จะมาศึกษากับคุณกุ้งได้ตอนนี้
ได้ค่ะ หนู
ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ ได้
เนี่ย ท่านผู้ชม นี่คือปาตังก้านะ ตั๊กแตนปาตังก้า
เพิ่นกำลังสิลอกคราบออกปีก
นี่ มีลอกคราบด้วยครับ ปกติเฮาใช้เวลาเลี้ยงแต่ละรุ่นจักมื้อ
ถ้าเอาออกปีกอะบ่เกิน 35 มื้อเพิ่นก็ออกปีกค่ะ
35 มื้อออกปีก
ค่ะ แต่ถ้าว่าวางไข่ก็ 50 มื้อขึ้นไป
50 มื้อขึ้นไป
ค่ะ การผสมพันธุ์ของเพิ่นก็คือ 5 มื้อหรืออาทิตย์หนึ่ง เพิ่นก็เริ่มผสมพันธุ์หลังจากลอกคราบแล้ว ค่ะ ตัวเพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็ลอกคราบเสร็จแล้วเพิ่นแข็งแรงปุ๊บเพิ่นก็จะผสมพันธุ์เนาะค่ะ พอผสมพันธุ์ปุ๊บบ่ทันถึงเพิ่นก็วางไข่ อาทิตย์กว่าๆค่ะ
ตอนนี้เราบุกมาถึงฟาร์ม เอิ้นฟาร์มก็ได้ อันนี้กระชังเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้า ราคาแพงคักพี่น้องนี่ เพิ่นเลี้ยงสองซังกำลังใหญ่ รุ่นหนึ่ง 29 ปีก็มี 29 มื้อ 29 มื้อ <laughs> นี่ รุ่นนี้ยังน้อยๆอยู่ ประมาณจักมื้อก่อนนี่รุ่นนี้ ยังบ่พอ 10 มื้อมันก็ใหญ่ไวไว อาหารก็บ่ยาก น้ำก็บ่ต้องให้ เพราะว่าน้ำก็มาจากใบไม้ หญ้าก็เป็นหญ้าหยังก็โนเปีย
หญ้าเนเปียกับหญ้า
เนเปีย หญ้าหวาย
หญ้าหวานอิสราเอล
หญ้าหวานอิสราเอลเฮ็ดเองครับ
จะแนะนำให้ใส่หญ้าหวานอิสราเอล โปรตีนมันสูง มันก็เลยใหญ่ไว
นี่ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเป็นหญ้าธรรมชาติบ้านเฮาจังซี่นะ มันก็เฮ็ดให้เพิ่นใหญ่ช้า โตเพิ่นจะน้อยแค่แก
อันนี้ถุงหยังอะเนี่ย
ขี้เพิ่นค่ะ
ฮะ ขี้ตัวล้วนบ่เนี่ย
ค่ะ ขี้เพิ่น
อ๋อ ดีๆ ครับ เฮาเอาไปใส่หยังได้ดี
อันใส่คามก็งามอยู่ได้ หนูทดลองอยู่
ฮะ
ใส่คามพี่สาวเพิ่นปลูกอยู่ข้างเฮือนค่ะ ใส่ต้นคามนี่ ก็งามอยู่ค่ะ
แต่
สิเข้าทางในก็เข้าได้เด้อตัวน้อยนี่
มันสิบ่เห็นหลายนะ
อย่าเหยียบเพิ่น หนูส่งไปนครพนมก็สองที่ เพิ่นก็ส่งรูปมาให้เบิ่งอยู่นครพนมก็แล้ว เพิ่นกำลังออกปีกค่ะ คือชุดแรกน่ะเจ้าของบ่ได้เอาไว้เลย
ส่งแบบ